สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้นลายแนวครับมาดูแนว คนดิน ของ ทีมงาน เสียคริสดินระเบิด หรือว่าเสียคริส ดินด่วนนั่นเองครับผม มาดูเจ้าฮีโน่ตัวนี้500นี่แต่งแบบ ไม่มีสปอยเลอร์บนนะมีแค่ กันฝุ่นแล้วก็ กระจก แล้วก็ไฟ ไม่มีหมวกแก๊ปข้างบนนะครับยังไม่ได้ใส่แล้วก็กระจก สวยงามทีเดียวแล้วก็ฟิล์มเลด ทั้งคันกระจกครับ ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชม มาชม เสียคริสต่อ มาดูครับ เสียคริส ตอนนี้จะ พร้อมที่จะขุดแล้วครับ รถดำก็เดินเหยียบแบบหลายรอบแล้วครับ สงสัยจะใช้ได้แล้ว ต่อไปจะเป็นดิน เหนียวๆครับ ดินดาร์ ไดโอพอ ตอนนี้ก็ มาดูตอนขึ้นนะ ตอนนี้มาชมตอนคนใส่ก่อน มาดูช็อตนี้ ว่าจะขึ้นไหวไหม ระยะทางลึกทีเดียว จากนี้ครับ สุดจัดเลย มาดูทาง ประมาณ50 เมตรได้อยู่ มาดู ว่าจะขึ้นไหวไหมครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับผม มันจะลั่นแค่ไหน มาดู พักสี่ ทางนี้ก็เป็นน้ำนี่ขุด น้ำหมดเลย ต้นตะโนด ทางนี้ก็น้ำยังไม่ปล่อยครับ ยังมีเทคนิคการ พักน้ำไว้ก่อนเขาจะคิดเอง มืออาจจะไม่นิ่งครับมือใหม่ช่วยดันหน่อยนะจิ้นหลายแนวครับช่องจิ้นหลายแนว และอีกช่องหนึ่งก็จิ้นบานานะครับอันนั้นใส่มั่วเลยนะครับจิ้นบานา นะครับ ฝากด้วยครับอีกช่องหนึ่งจิ้นบานา มาดู นี่ผมจะก้มต่ำ อีกคันหนึ่งครับสวยงามทีเดียวนะ มาแล้วครับมาแล้ว ว่าจะไหวไหมว่าจะไหลหรือไม่ไหล โอ้สบายสบายครับ สบายมากเลยงานนี้ ท่อเลดบนเข้าบนออกโอ้ไปแล้วครับ สุดจัดเลย เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับ กันฝุ่นหน้าหลังนะครับ ผมไม่เรียกกันฝุ่นเดียวเรียกดูดฝุ่นครับ ดูดฝุ่นหน้าหลังนะครับ ดูตอนลงครับ ทำสีล้อใหม่ครับแล้วดูเลดกระทะเลด อันนี้ก็ฝาครอบเลดหรือเปล่าครับผมเขาเรียก มาดูครับ หน้าเราแต่งเองนะครับ จะซื้อมามันจะ เป็นรถโรงงานเลยมันจะเป็นแบบกลมกลืนอันนี้แต่งกระจก แล้วก็ติดฟิล์มกรองแสง เพื่อไม่ให้มันร้อนแล้วก็เลด ไฟกระจกหูชงหูช้างอะไรทำเอง สั่งเองติดเองสวยเองรอเอง แจมเอง เพื่อสายบันเทิงครับมันจะได้ สะดุดตาคนที่อยู่รอบข้างครับ ผมยังสะดุดตาเลยมันสวยครับ แต่ผมไม่มีเงินซื้อหรอกครับ ต้องเป็นคนรวยนะครับที่ซื้อได้ แต่ผมชอบ ต้องถูกลอตเตอรี่ก่อนจะซื้อมาสักคัน ตอนนี้เอาสายฮาอย่างเดียวพอนะอย่าไปซีเรียสเลย ครับ มาดู แข่งบุญแข่งวาสนาไหมยาก ครับ มาดูครับ รถ ฮีโน่ 500คันนี้ครับ กันชนสงสัยเอาไปแต่งแน่นอนเลยครับถอดออกอะ ส่วนมากเขาจะ ถอดออกกันเกือบทุกคันนะครับ สังเกตดูคันนี้กับคันนู้นก็ถอดเหมือนกัน สงสัยเอาไปแต่งครับยังไม่นำมาใส่หรือไม่ก็อาจจะเกะกะ ทางระดับ อาจจะไม่ คล่องตัวครับ มาดูเสียคลิป โอ้แน่นอนจะนำ สวัสดีครับ มาดูมันร้อนครับ โอ้ นี่ หน้าตาคนขับจะเป็นอย่างนี้ทุกคันเลย เพื่อถ่วงน้ำหนักจะได้รถ สุดยอด คุยกันไม่รู้เรื่องเลยตะโกนคุยอยู่ ผมมาดูการออกตัวนิดนึงครับ มาดู โอ้ดินจะตกแล้วดินจะตก ตกไหมตกไหมลุ้นก่อนโอ้ ตกชุย อันตรายเด้อ ฝา ไปไหมอู้ ไปไหมไปไหม โอ้แจ๋ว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  มาดูอีกคันหนึ่ง มาดูตอนลง อุ้ยเสียวเสียวเสียว มาเลยครับ อาจจะกดดันนิดนึงครับคนถ่ายเยอะสองท่านนะครับ ปีดปีด ดูว่านี้ใส่ดูดฝุ่นสี่ตัว ปีดปีดปีด โอ้ไม่ใช่ธรรมดา น่าโลเหมือนกัน มิชลินหงายหลังเลย โอ้โห สุดยอดแล้วครับ เข็มนี้ มาดูหลบแดดก่อนโอ้โห อันนี้ก็ฮีโน่500เหมือนกัน อันนี้จะมีหมวกเก็บข้างหน้าครับ ทรงเก็บ สวยงามนะครับผม มันต้องแต่งครับ มันจะได้สะดุดตา แล้วก็รถน่าขับมากครับแล้วก็น่ารักษามากครับ ถ้าไม่ได้แต่งนี้มันจะ ขี้เกียจนิดๆผมเดาอาการเอานะครับ ผมก็ไม่รู้ครับเดาเอาเตะไม่ต้องซีเรียสสายบันเทิงอย่างเดียว แต่รู้ว่ามันเจ็บมากเลยคันนี้ ยังมีอีกหลายๆคันนะครับที่ แต่งสวยแล้วก็น่าขับ น่า ทำความสะอาดครับ คนขับจะได้มีกำลังใจในการขับขี่ แล้วก็ขยันด้วยโอ้ คันนี้สวยงามทีเดียวนะครับ เลดนะเลดเกือบทั้งหมดเลยนะครับช่วงหน้า ช่วงหลังส่วนมากเขาไม่ค่อยแต่งนะครับ เขาจะเสริมขึ้น ให้มันได้เยอะเหมือนบรรทุกข้าวครับอันนี้มีที่ถอด แต่ รถดำส่วนมากจะแต่งข้างหน้าแบบนี้ครับ มาแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะ แต่รู้สึกว่าหน้าเรามากเลยกันนี่ เสียคลิกก็ บุกงานแหลกแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับจิ้นหลายแนวครับ ยังไม่ดังนะครับแล้วโอเคแล้วอีกช่องหนึ่งก็ จินบานานะครับ อันนั้นลงแบบ มั่วเลยครับ อันนั้นช่องมั่วเลย อันนี้มาดูแนว รถดำครับ โอ้ <laughs> หลุดตุบ เอาไปถมที่ปลูกบ้านนะครับ มาดูการออกตัวนิดนึงจะไหวไหม อันตรายด้วยตัวดินหล่นใส่หัวด้วย โอ้โห ไหวไหม โอ้ ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับไหวมากเลยคันนี้สบายมาก